ค่ะ ชื่อ เอ นะคะปทุมมาศอากาศวิภาสนะคะ ก็ติดตาม เอ ได้ใน ไอ จี นะคะ เอ บี ซี ปทุมมาศนะคะ แล้วก็ในเพจนะคะ วิ่งหายเจ็บใจ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าไม่เคยร่วมงานที่มีงานวิ่งเป็นธีมอนิเมะแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันดูมีความมีสีสันและเออะจริง ๆ เป็นคอแบบอนิเมะญี่ปุ่นด้วยนะ ก็คือเลยแบบอินมากกับงานเนี้ยค่ะแต่ว่าห้ามพลาดงานนี้นะคะ นอกจากอ่าตัวการ์ตูน character นะคะ ที่ดูทำให้งานเนี้ยดูมีสีสันก็ยังได้สุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าเรามาวิ่งด้วยกันค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มางานวิ่งปราบมารครั้งยิ่งใหญ่นะคะครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ใครที่รักสุขภาพนะคะเราชอบชื่นชอบ character ญี่ปุ่นนะคะ ก็มากันที่นี่เลยค่ะงานนี้นะคะ Jujutsu Kaisen Run in Thailand นะคะ มาร่วมสนุกกันค่ะ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ลานกิจกรรมนะคะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินค่ะ แล้วก็ตอนนี้ Early Bird นะคะกำลังมีทั้งแพ็กเกจที่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็มีของพรีเมียมนะคะยังไงพลาดไม่ได้ค่ะ ใครนะคะที่สนใจก็คือจับจองได้จากเว็บไซต์ลิงก์นี้เลย